เคยไหม โกรธจัดๆ อยากด่าใครสักคนให้หายแค้น อาตมาเชื่อว่าทุกคนเคยเจอ วันนี้อาตมาจะมาเล่าเรื่องโยมคนหนึ่ง แกเป็นคนขยันทำมาหากินสุจริต แต่ชอบโมโหร้าย ใครขวางหูขวางตาเป็นต้องด่ากราด วันหนึ่งแกมาปรึกษาอาตมาว่าทำไมชีวิตผมถึงมีแต่เรื่องเดือดร้อน อาตมาเลยบอกโยมไปว่า โยมเอ๋ย ลองพิจารณาสุจริต3ดูเถิด สุจริต3คืออะไร คือการกระทำดี3ทาง ได้แก่ กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต กายสุจริตคือการไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้าย ไม่ลักขโมย วจีสุจริตคือการไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ มโนสุจริตคือการไม่คิดโลภ ไม่คิดพยาบาท ไม่เห็นผิดเป็นชอบ โยมคนนั้นฟังแล้วก็เริ่มสำนึกได้ว่า ที่ชีวิตมีแต่เรื่องเดือดร้อน ก็เพราะปากพาไป ใจพาวุ่น แกเลยเริ่มฝึกสุจริต3ทีละเล็กทีละน้อย จากที่เคยด่ากราดก็เริ่มพูดจาไพเราะขึ้น จากที่เคยคิดแต่เรื่องของตัวเอง ก็เริ่มเผื่อแผ่เมตตาให้ผู้อื่น ผลลัพธ์คือชีวิตแกสงบสุขขึ้น มีแต่คนรักใคร่เมตตา จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ญาติโยมทั้งหลาย สุจริต3ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เริ่มต้นง่ายๆ แค่ไม่ด่าใครวันนี้ งดพูดโกหกสักวัน แล้วลองแผ่เมตตาให้คนที่ท่านไม่ชอบขี้หน้าดู อาตมาเชื่อว่าแค่สุจริต3เล็กๆน้อยๆ ก็สร้างกรรมดีที่ยิ่งใหญ่ได้ ขอเจริญพร